สมบัติด้วย แล้วเราไม่ได้ขุดนะ ดูแข็งมาก
ไม่รู้เนี่ย
เราไม่ได้ขุดนะ แข็งมากๆ เลย โคตรแข็ง
อะหยังคือบ่ได้ขุด
ยังไม่ได้ขุดอันนี้ เราเอาอันนี้ไปฝัง พูดจริงเลยเนาะ
อ๋อ
เพราะว่าดูดิ ดินแข็งขนาดนี้จะเอาไปใส่ได้ไง
ใช่
เฮ้ย แล้วเอามีดฉันเมื่อกี้ไปไหน
นี่ มีดที่ฉันตัว จะมีตัวซอย
เออ แต่ใจอะ ดูคน ดู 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 ดูสมบัติอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เหมือนเราจะได้แล้วนะ เฮ้ย มันแตกอะ ว้าว ว้าว มันแตก มันแตก โอ้ย มันแตก
ก็อย่าเยียะอย่างนั้นสิ
มันแตกเลย โอ้โห โคตรยากอะ ขอให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ่ายคลิปให้ผมด้วย เอ้ย ไม่ใช่ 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 กดติดตามให้ผมด้วย ถ้าผมหาเจอ ผมจะทำคลิป ผมจะทำคลิปที่มันเกี่ยวกับน้ำให้ดู แล้วผมจะกระโดดน้ำ
โตเกียวพูดแล้วนะทุกคน
ถ้าคลิปนี้ถึงแสน เอ้ย ถึงแสน เอ้ย ถึง 1,000 หัวใจ แค่นี้แหละ ผมจะกระโดดน้ำให้ดู
โอเค ทุกคน โตเกียวพูดแล้วนะ นี่ นี่ นี่
อุ้ย อะไรอะ โคตรยาก
พี่ตั้งกล้องแล้ว
คืออย่างวะ
คือท่านผู้ชมเห็นแล้วกะ
ดู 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 ดู
นี่
สงสัยมาก
มันก็คือพลาสติกธรรมดานะ
เฮ้ย แต่มันไม่ใช่ ดู ข้างในด้วย
เฮ้ย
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 คืออะไรอะ
เดี๋ยว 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 มันเหมือนอันนี้เลยอะ
เหมือนอย่างวะ แปลกๆ กันเนี่ย โคตรแปลกอะทุกคน โคตรแปลก
ไม่ได้แปลงอะนะ บ้าน
ไม่ได้แปลง <laughs> บ้านเราที่เราทำเองยังไม่เสร็จเลย โห เราก็ว่าจะขุดดินอันนี้นะ มาสร้างบ้าน ดู ดูครัวของเรา เราอุตส่าห์เอามาสร้างบ้าน
ดูบ้านเราเนี่ย ว่าจะสร้างบ้านซะหน่อยเนี่ย เห็นไหม
เฮ้ย มาเร็วๆ เอามาใส่เดี๋ยวมันก็ตกหรอก อุตส่าห์ เฮ้ย ทุกคน มันเหมือนมันจะได้นะ
3 นาทีแล้วเนี่ย ทุกคนจะรอดูไหวไหมทุกคน
เดี๋ยวถ้าไม่ไหวเดี๋ยวไปดูต่อ EP 2 ได้นะ
โอเค ต่อ EP 2 นะทุกคน